สวัสดีครับ วันนี้ขอนำคำภาษาขอมในภาษาไทยนำมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคำ คือคำว่า กลึง ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า เครื่องกลึง และโรงกลึง มาแล้ว การกลึงจะต้องมีการหมุนวัตถุ และมีเหล็กสิ่วเจาะลงไปในเนื้อวัตถุ ทำให้วัตถุที่หมุนนั้นมีรูปร่างตามต้องการ เมื่อค้นคำว่า กลึง จะมีคำว่า กลิ้ง เข้ามาด้วยเสมอ เมื่อค้นคำว่า กลิ้ง ก็ต้องโยงไปหาคำว่า กลึง เพราะทั้งสองคำมีความเกี่ยวข้องกัน คำว่า กลิ้ง คือการหมุนเช่นเดียวกัน เช่น กลิ้งตัว กลิ้งถังน้ำมัน วัตถุที่กลิ้งจะต้องมีลักษณะกลม หรือเป็นทรงกระบอก สามารถกลิ้งไปได้โดยสะดวก ภาษาของโบราณไม่มีสระอึคงเขียนด้วยสระอิกเท่านั้น สามารถออกเสียงได้ทั้ง กลึง และกลิ้ง เหมือนกระดึงกับกระดิ่ง คือสิ่งเดียวกัน แต่ความหมายเพิ่มขึ้น กลายไปในสมัยต่อมา เครื่องกลึงเป็นเครื่องมือเครื่องจักรพื้นฐานที่มีมาตั้งแต่โบราณ แปรรูปทรงกระบอกเป็นหลัก เครื่องกลึงได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยช่วงแรกมีการใช้สิ่งมีชีวิตและธรรมชาติ เช่น คน และน้ำ เป็นต้นกำลัง ต่อมามีการใช้เครื่องจักรไอน้ำ เป็นตัวขับเคลื่อน ก่อนที่จะมีมอเตอร์ไฟฟ้า การเปลี่ยนความเร็วรอบ โดยการใช้มูเล่สายพาน เรื่อยมาจนปัจจุบันเป็นระบบเฟือง และเปลี่ยนความเร็วรอบ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า หรืออินเวอร์เตอร์ เครื่องกลึงมีขนาดใหญ่มากขึ้น จากระดับมิลลิเมตร ไปจนถึงหลายพันมิลลิเมตร หรือหลายสิบเมตร เครื่องกลึงจึงเป็นผู้ให้กำเนิดเครื่องมือ เครื่องจักรอื่นๆมากมาย มีการใช้ระบบไฮดรอลิก ควบคุมอัตราการป้อนตัดชิ้นงาน การกลึงแบบคัดลอกสำเนา หรือการก๊อปปี้ การใช้ stepping motor และการใช้ servo motor มาใช้ในการควบคุมเครื่องกลึง และเครื่องจักรกลอื่นๆหลายชนิด โดยใช้เครื่องควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ หรือคอมพิวเตอร์ ในงานด้านวิศวกรรม เครื่องกลึงถือว่าเป็นเครื่องจักรพื้นฐานที่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะกับงานอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนต่างๆ เครื่องกลึงแบบเก่าจะต้องมีคนคอยควบคุมอยู่ตลอด ทำให้ต้องใช้คนในการทำขั้นตอนนี้เป็นจำนวนมาก ทั้งยังเป็นการทำงานในรูปแบบเดิมซ้ำๆ อาจจะส่งผลให้ความแม่นยำในการผลิตลดลง แต่ในปัจจุบันเครื่องกลึงได้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เหมาะสมกับงานด้านการผลิต ในรูปแบบต่างๆมากขึ้น เครื่องกลึงเป็นเครื่องจักรสำหรับใช้ขึ้นรูปชิ้นส่วนโลหะและไม้ สามารถตกแต่งชิ้นงาน โดยการหมุนรอบแกน ในขณะที่เครื่องมือตัดอยู่กับที่ ซึ่งจะคอยกำจัดส่วนที่ไม่ต้องการ ออกจากชิ้นงาน เพื่อสร้างรูปร่างตามที่ต้องการ ใช้สำหรับการแปรรูปชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยการกลึง หรือปอก การขัด การเจาะ การตัด คว้านรู การทำร่องและอื่นๆ ในปราสาทหินที่ต่างๆ หน้าต่างจะประกอบด้วยเสาลูกมหวด ประดับไว้ด้วยเสมอ ชาวขอมใช้วิธีการโบราณในการกลึงหิน จะเห็นว่าเสาลูกมหวด แต่ละต้นไม่เหมือนกันทั้งหมดเสียทีเดียว เสาลูกมะหวด หรือลูกมะหวด คือส่วนประดับตกแต่งบนผนังด้านนอกทั้งสองข้าง ลักษณะคล้ายราวลูกกรงช่องหน้าต่าง หรือช่องระเบียง แกะกลึงเป็นปล้องๆ ผมนำเสาลูกมะหวดที่อยู่ในปราสาทต่างๆมาให้ดู เป็นฝีมือการสร้างโดยชาวขอม รวมทั้งปราสาทต่างๆ ก็เป็นปราสาทของทั้งสิ้น ไม่มีปราสาทใดที่เรียกว่าปราสาทเขมรเลย วันนี้เสนอภาษาขอมในภาษาไทย คือคำว่า กลึง นำมาเล่าให้ฟัง จะนำมาเสนอไปเรื่อยๆ เพราะมีเยอะมาก คนไทยจะได้เข้าใจถูกต้อง ตามความเป็นจริงเสียที วันนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ รอฟังคำต่อไปอีกมากมาย สวัสดีครับ